รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้จำหน่ายดอกมะลิให้แก่พี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งจะนำรายได้ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั่วประเทศค่ะ ประชาชนก็สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิได้นะคะ ที่สภาสังคมสงเคราะห์ ตึกมหิดล ถนนราชวิถีกรุงเทพ หรือที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ 02 354 7533 ถึง 37